ก้าวสบายดีเนาะมื้อนี้เจอกับลินดา สาวลาววันนี้ลินดาจะพาทุกคนมาอ่า มาเปิดนี่ มาเปิดตัวนี้ มันก็คือไม่อย่างกับบัวโฮเนาะซึ่งอ่า ลินดาได้สร้างมาหัวแหละ แต่สิมาแกะให้กันเบิ้งลินดากับพันในเบิ้งสิมาแกะเบิ้งนำกัน ว่ามันแม่นหยัง
เออ
มาฟังแม่ แม่ตีลูกแล้วอ่ะตัวเดียวนึง
ติดละ
ตีแล้วอ่ะโอ้นี่เราพอเบิ้งให้มันน้องซองแล้วเนี่ยลูกพอเบิ้ง
ตัวเด้อ
ตัวเดียวตัวเธอตามมา ทำยานทั้งไฟ
แม่นอะไรแบเกิด
แม่ว้าว
ไอตัว ตัวน่ะเอามามาเชื่อนะ
ตัวอันมาตัวข้าวอ่ะละตัวแม่ข้าวอ่ะ
โอ้เออตัวเดียว
ยูหัน ไปเบิ่งแบก่อน กำลังซี <laughs> ซีแกะเลยแต่ว่า ขออภัยเนาะขอโทษขออภัย แป๊บเดียวพามาเบิ่งแบก่อน เดี๋ยวค่อยไปแกะ คนเบิ่งอาจจะคนเบิ่งอาจน่าจะเหลือใจ เหลือใจให้ลินดาว่า เออ คือมึงบอกแกะก่อนอย่าฟาวใจเย็นๆมาเบิ่งแบก่อนมาเบิ่งแบกันเลย ถ้าหลานตอนนี้มาเร็ว สบายดีไหม สบายดีดู ไปเฮียนมาแนวเลย สบายดีเอ็นเอาเลย สบายดีบ่ดู ไป เร็วดู <laughs> ย่าเดี๋ยวนี้สิบ่ปีเฮอเป่าเฮียนเนื้อ และตอนนี้เราก็มาฮอดคอกแบแล้ว มาเบิ่งแบก่อน เกิดแล้ววันนี้ ฮะ กันเลย เออ ได้เกิดแล้ว เกิดแล้ว แม่น้อย จ๊ะ
เนี่ย
อันนี้
อืม
แบเกิดเมื่อเนี่ย
อืม
บุกเกิดมาแล้วเยอะเลยเนาะ
โอ้ย ยังมันออกเนี่ยให้สกีแล้วเนี่ย โอ้ยันสกีแล้วนี่หน่อย
กี่อะไร
บ่ทางน้องละน้องซะ
น้อง น้องแบ ให้เรือสตุกบ่
ออกแล้วออกแล้ว สกีจันนะตกลงสกกีจิ
เอายังเหลือแบตัวเดียวนี่
ลายตัวอยู่ปล่อยออกตัวนี้ละเกิดเบิดช่วยเนี่ยห้าก็เกิดอยู่นี่
แน่ ย่างบ่นั่นแหละ
บ่มีแล้วตัวเดียวเลย
เบิ่งก้นซะดู
อ่ะแค่ย่างซอสก็ออกตัวนี้ออกหน่อยนึงสก็ออก
ออกมาและย่างได้เลย
เออ ไปคือไก่อยู่ไก่ออกมาต้องทา
<laughs> สบายดีไหมสบายดีไหมอู้บ่ได้เรื่องบ่ได้เรื่อง ไปนึกว่าทำได้กินน้องแบ้บ่ได้กินสำนักอ่าและตอนนี้เราก็จะมาแกะกันต่อเพื่อจะเป็นการบ่เสียเวลามันคือสิ่งที่ลินดามักนั่นเองมีความต้องการสูง
คือ
เบิ่งกัน
ไทยนา
เบิ่งกันโล
แต่นอนทานแกบ้านได้ไหม
ร้องเพลงอะไรก่อนตุ้ยร้องเพลงอะไรก่อนเมื่อกี้
สิพาไปเรียนควายเราขี่ต้อยไทยนา นานอนใช้ใช้ยาให้ตาอายนอนไป
<laughs> ร้องอีหยังนะ
มักแรงเพลงเนี่ย
แกบ้า
บ่บ่บ่เปิดเลยเปิดเลยมาเปิดมาเต็มตะเลแทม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 อ่ะเข้ามาใกล้ๆเลยทางคุณทางหัวเออเอาสอยกันแทมตะเลแทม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 นี่
มาเสียไหมเสียไหม
มันจะจะเป็นประมาณนี้เนาะอันนี้ก็คืออ่า
อ้าวน่ารักดี
ลินดาลินดาสร้างมาสร้างมาเพื่อจะมาแต่งห้องนอนลินดามาเบื้องหลังการ์ตูนวันพีซกันเลยสร้างอ่าโซโลมาใส่ประตูบ่มีอย่างดอกยักโซยักโซยักโซ
ใส่ ใส่ประตูอะไร
ใส่ประตูอะไร
ใส่ประตูนะแต่ไหน
ใส่ประตูเบื้องลองใส่ลองประมาณประตูลินดาน่าจะประมาณนี้แกะออกด้วยแกะออกบดจี้แกะเออแกะ
นี่แหละดีพาไปเลย
ประตูน่าจะเป็นประมาณนี้นะนี่นี่ก็คือความภูมิใจเนาะสร้างมาตั้งพันสองกติมาโนว่านี่เป็นลินดานั่นเองนะ <laughs> อ๋อออกกัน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 ซิมาโนเนาะซิมาโน มีความมโนแอบมโน
อยากฟังได้
งามบ่ตุ้ยมานี่งามบ่ งามบ่
เหมือนกัน
คือเอ้ยบ่เนี่ยคือเอ้ยบ่
คือนักตีน้อย
คือเดียวเลยเนาะ
คือนัก
งามบ่ คือเอ้ยบ่อันนี้นะ
เออคือนักตีน้อย
คือ คือนางตุ้ยนุ้ย
ไม่ได้คือคือมาซื้อนุ้ย
คือเอ้ยบ่เนี่ย
คือนักตีน้อย
บ่
เออคือนักตีน้อยกันอ่ะ
บ่คือตุ้ยนุ้ยบ่คือคือเอ้ย อ่ะเบิ่งสิเอาออก
นี่น้อย
ให้เบิ่งไกลๆ
เอโอเอเลย
เหมือนกัน
หอก็มันมีนอสย่าง
สิประมาณนี้
ไปเดี๋ยว
นี่ก็คือ
ยันพอเดนอนนะป้าป้า
โซโล
ซื้อมาเลยนี่
โซโลของฮาวฮะ พันสอง
พันสอง
เออ เมื่อฮอนมีได้แต่ <laughs> ซื้อมาพันสองมีถามมาซื้อตะเลยห้าสิบพันมาในเนาะ เป็นสิ่งที่มักเนาะก็เลยสั่งสั่งมา อ่าบ่บ่ตีกันเด้อเพราะว่า ความมักฮัก อ่า ส่วนบุคคล อ่ะ มีความมักมักขนาดเลย คลิปนี้ลินดากะ บัวได้มีอย่างไรเนาะก็แค่อยากจะมาอวด มาอวดซื่อๆว่าก็ยังให้เบิ่งนำกัน เพราะว่า <laughs> มีความซื้อมาตั้งพันสองมึงไหมความลงทุน แต่ว่าเมื่อฮอดนี้ก็สิได้บอกแม่ว่าห้าสิบพันอย่าบอกแม่เด้อ <laughs> แม่ก็สิฮู้พอคลิปนี้แหละ และสำหรับคลิปนี้ลินดากะสิได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้สำหรับไผ่ที่มักลินดา และก็เบิ่งลินดาตลอดกับลินดาก็กล้าขอบใจแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ลินดาได้เด้อสำหรับคลิปนี้ลินดาบ๊ายบาย